ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคลิปเสียงเรื่อง ความสุขอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ ครับ หลายคนคงรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันช่างจำเจไม่มีอะไรตื่นเต้นเผลอๆพาเซ็งเอาง่ายๆ ที่เป็นเช่นนี้อาจเป็นเพราะเราไม่เคยทำอะไรผิดไปจากเดิมกลายเป็นทาสของเวลา ไม่ว่าจะนอนจะกินจะตื่นจะทำงานจะพักผ่อน หากทำอะไรนอกเหนือจะเคยกลับรู้สึกผิดไปอีก เลยไม่สบายใจ บางคนกลัว เสียเวลากลัวงานไม่เสร็จ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือว่างานในบ้านทำให้ชีวิตหมกมุ่น แต่เรื่องที่จำเจนั่นแหละครับ ครับ เรามาดูกลยุทธ์ หาความสุขกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง หนึ่ง หาสิ่งที่ชอบทำ เด็กหนุ่มสาววัยรุ่นและผู้ใหญ่หาความสุขต่างกันได้ ไม่มี ใครถูกใครผิด เช่นความสุขของเด็กคืออาการได้เที่ยวได้กินขนม อยากให้ผู้ใหญ่รักอยากเล่น วัยรุ่นหนุ่มสาวความสุขคือการให้ผู้ใหญ่เข้าใจ การได้รวมกลุ่มกับเพื่อน อยากรักอยากถูกรัก อยากจะมีความก้าวหน้าใน การงานอยากมีอนาคตเป็นต้น ส่วนผู้ใหญ่ จะเป็นสุขถ้าลูกหลานได้ดีชีวิตคู่มีความสุขลูกหลานไม่ทอดทิ้ง อยากทำอะไรอะไรให้ลูกหลานนะครับ มาดูข้อสองนะครับ มุ่งงานแต่อย่าบ้างาน มีคนไม่น้อยบ้างาน ทำงานแบบไม่หยุด บางครั้งถึงขนาดป่วยก็ไม่ยอมหยุดนะครับ สาม รักผู้คน ถ้าเรามีจิตใจเมตตาต่อคนรอบข้างเราจะปรารถนา เราจะปราศจาก โมหะ อิ ฉาริษยา มีแต่อยากเป็นมิตร อยากจะทำงานอยู่ด้วย มีความหวังดีจะ และจะทำทุกอย่างด้วยความรัก เป็นการทำทุกอย่างด้วยใจนั่นเองครับ สี่ อย่าไปเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เป็นข้อคิด ของ เวนดี้แมคคาเรนใน หนังเรื่องหนึ่ง ว่าที่เราเป็นทุกข์กับทุกวันเนี่ย เพราะเราไม่ยอมรับความจริง เราคือเรา เขาคือเขา หากเราเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่น เราจะมีแต่ความทุกข์ เช่นทำไมบ้านเขาใหญ่กว่าเรา ตำแหน่งทำไมเขาสูงกว่าเรา ลูกน้องทำไมเขาดีกว่าเรา รถยนต์ทำไมเขาดีกว่าเรา เป็นต้นครับ เขาจะมี มากน้อยแค่ไหนก็เรื่องของเขา เราทำทุกวันนี้มีความสุข ถึงจะมีอะไรไม่ดี แต่มันก็เป็นความสุขของเรา ก็ ก็ ก็ปล่อยมันนะครับ ห้า อย่าผัดผ่อนเวลา สิ่งใดที่ต้องทำให้รีบทำอย่าเอาแต่คิดไม่ว่าจะเป็นงานง่ายหรืองานยากไม่ค่อย เวลาจะเป็นดินพอกหางหมูทำงานไม่เสร็จทันกำหนดแล้วกังวลหาความสุขไม่ได้ด้วยการเริ่มต้นทำทีละอย่างในที่สุดงานทุกอย่างจะเสร็จตามที่ตั้งใจนะครับหกมีอารมณ์ขันสร้างเสียงหัวเราะบ้างนะครับ อาจดูภาพยนตร์ตลกหรืออ่านหนังสือเมื่อจะทำอะไรอย่าไปเคร่งเครียดนักหัดมองโลกในแง่ดีอารมณ์ขันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลวแล้วอย่าขอที่คิดนะครับ แถมทำให้บรรยากาศ เครียดเวลายิ้มจะมีเรื่องหมุนเวียนมากขึ้นจิตใจสดชื่นแจ่มใส อารมณ์แจ่มใสหน้าตาสดชื่นมีความสุขทำให้อายุยืนนะครับ เจ็ดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อจะช่วยให้ร่างกายสดชื่นถ่ายเทไม่สะสมอาการเสียจนป่วยไข้เครียดได้นะครับแปดบอกรักกับคนที่เรารักเป็นการทำให้ผู้อื่นเป็นสุขแล้วเราก็มีความสุขด้วยเพราะได้ระบายความในใจ ให้คนที่เรารักได้รับรู้เฉพาะคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาลูกปู่ย่าตายายญาติสนมสนิทมิตรสหายเพราะพวกเขาจะปลื้ม เมื่อเราบอกรักนะครับ ทำอะไร พอเหมาะไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปนะครับข้อเก้า หากทำอะไรเร็วๆรีบๆจะเกิดอาการเครียดโดยไม่รู้ตัวนะครับ สิบไปเที่ยวเตร่หรือพักผ่อนบ้างหาเวลา กับสถานที่ที่ชอบนะครับเช่นสวนสาธารณะสวนสัตว์ศูนย์การค้าดูประกวดนางงามดูการแสดงดนตรีเพื่อผ่อนคลายนะครับ สิบเอ็ด ออกกำลังกายคลายเครียดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับและยังทำให้รูปร่างดีกว่าเก่าด้วย สิบสองครับข้อสุดท้ายครับดูสิ่งเขียวๆเพราะสิ่งเขียวๆจะทำให้จิตใจสดชื่นนะครับสังเกตได้ว่าแพทย์จะใช้สีเขียวตอนผ่าตัดเพื่อไม่ให้คนไข้เครียดหรือตกใจ ที่ต้องเจอมีดหมอหากเราทำอะไรแล้วเป็นสุขไม่เดือดร้อนใครไม่ผิดกฎหมายก็ทำไปเลยครับวันนี้ก็ขอ ขอบคุณครับ